เนี่ยนะครับหน้าของซาการิกิ 432 นะครับเป็นอย่างนี้ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในร้านฮะ ร้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไป ได้ที่นั่งแล้วครับ โอเคที่นั่งถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรอเมนูอาหารกันพาไปที่ร้านซาการิกิ 432 ครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ทองหล่อนะครับซึ่งวันนี้พามาดูเมนูที่น่าจะไม่ค่อยได้กินกันนะครับเป็นเมนูที่ผมเจอร้านนี้ถูกใจคือเกนเกนเกี๊ยวซ่าครับนี่เลย เกนเกนเกี๊ยวซ่าเป็นเส้นอุด้งครับกับหมูบดเห็นไหมเนี่ยแหละเส้นอุด้งกับหมูบด มันเสิร์ฟกับกระทะร้อนๆเนี่ย แต่เรา กินต้องระวังครับร้อนมากระวังลวกปากวิธีการครับคือจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้ นี่เดี๋ยวผมหยิบให้ดูน้ำจิ้มมันจะมาเป็นเรือเลยนะครับ น้ำจิ้มอันนี้ เดี๋ยวกินให้ดูนะครับเป็นยังไงชิ้นนี้ก่อน หยิบไปปุ๊บจิ้มเข้าไปฮะจุ่ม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  แล้วก็มาที่หน้าครับ และอร่อยจริง เห็นควันปะ อร่อยมาก เป็นหมูบดกับเส้นอุด้งแบบเข้ากันมากครับแล้วยิ่งจิ้มกับจิ้มเกี๊ยวซ่าเนี่ยอร่อยเหาะเลยฮะ ของหมดชิ้นเลยนะฮะไม่ไหวแล้ว กำลังหิวเนี่ย นี่ครับ จุ่มติบจุ่มมันจะเป็นชุ่มๆอย่างเงี้ย โอเคจบเมนูที่หนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ดีเองนะคะ วันนี้ก็มากินกับป๋ารัก แล้วก็เมนูต่อไปที่จะแนะนำนะคะ ก็จะเป็น อันนี้เลยแซลมอนชีสโรลแต่เห็นได้ว่าชีสแน่นมากทั้งข้างบนข้างและข้างใน แล้วข้างบนเนี่ยเป็นชีสแบบว่าไม่ไหม้ burn ๆนิดนึงเนาะอ่ะโอเค เห็นเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาชิมกันเลยดีกว่า
เอาคำเดียวเอาคำเดียว
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงสิ เราต้องมีนี่ด้วย วาซาบิ ป้ายนิดนึงให้มันขึ้นจมูกหน่อย อ่ะ นะ คำเดียวอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม บอกว่า ชีสแน่นแน่นสุดๆแน่นมาก แน่นเวอร์ถ้าคนชอบชีสนะแบบถูกใจเลยอะ อร่อย โอเคมากเลยค่ะ โอเคจบละเมนูนี้ เดี๋ยวเราดูเมนูต่อไปแล้วกัน
นะครับก็คือคุชิคาสึ จริงๆมันเซตนี้5ไม้130แต่ว่าผมสั่งเป็นปลาเลยนะ ปลาชิซาโมะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ คือปลาชิซาโมะทั้งตัวนะทอดมามันคือเซตของทอดนั่นแหละครับกับหอยนางรมทอด ชุบแป้งทอดนะ เดี๋ยวเราขอตัวนี้เป็นพิเศษครับปลาชิซาโมะเนี่ยเล็งไว้นานแล้ว โอเคนะกับน้ำจิ้มนี่ครับเดี๋ยวชี้ที่น้ำจิ้มนะนี่ไง น้ำจิ้มเนี่ยกินปลาทั้งตัวนะ มีไม้ละมาจัดไปฮะ นี่ไข่ปลาด้วยเห็นปะ
กินอยู่กินอยู่
มัน มีไข่ด้วย
กินไม่เข้า
ไม่เป็นไรต่อครับในนี้มันมีไข่ปลาด้วยมาทั้งตัวครับ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเนี่ยฮะ แล้วก็จัดการต่อได้เลย ไข่ปลาแน่นมากอ่ะ
อยากกินให้เห็น
คือโอเคมัน ปลาทั้งตัวแต่มันกล้ามมันกรอบมากอ่ะ ละเอียดมากกินได้เลย ต่อนะครับหมดตัวแล้วอย่างเงี้ยไม่น่ารอดแล้ว อร่อย อร่อยฮะ หอยนางรมต่อบ้าง ชุบแป้งทอด
นี่คือหอยนางรม
ใช่ จิ้ม
นี่คือก่อนได้ไหม
จิ้มอย่าให้ชุ่มมากนะเดี๋ยวแป้งมันจะไม่กรอบ จากนั้นก็ทำได้หมด โดนจริง อันนี้กะหล่ำปีแก้เลี่ยน เข้ากันมาก แนะนำถ้ามาไงก็ต้องมีหอยนางรมกับปลาชิซาโมะเนี่ยฮะอร่อยใช่ไหม ไม่ผิดไม่ผิดชิซาโมะ แล้วอ่ำทัวอยู่ กินเสร็จแก้เลี่ยนก็เนี่ยฮะกะหล่ำปี ในเมนูนี้นะครับที่มีก็คือ เอบิกุ้ง ปลาหมึก อันนี้อะไรยังไม่รู้ กัดเลยแล้วกัน โทริไก่ครับผมเนื้อไก่ ไข่นกกระทา แล้วก็ปิดด้วย รากบัว เรียบร้อยครับผม ก็เมนูนี้มาก็แนะนำนะครับเป็นเมนูที่ป๋าเองก็ชอบเหมือนกันสำหรับเมนูนี้ก็คงจบตรงนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอตอนเช็คบิลสวัสดีครับเก๋ครับภาษาไทยเรียกว่าข้าวน้ำชานะฮะ ข้าวต้มน้ำชานั่นแหละไอเนี่ยฮะที่กินเนี่ย มันจะเป็นข้าวต้ม กับน้ำนี่คือน้ำชานะครับไม่ใช่น้ำซุปนะเป็นน้ำชา มันจะได้กลิ่นชาเขียวชาญี่ปุ่นอ่อนๆนะครับ สไลด์คอมบุอันนี้ผมไม่แน่ใจอะไร เหมือนกับ ไอ้หน้าเซมเบ้กับสไลด์คอมบุ แล้วกินกับอะไร ผมเลือกเป็นนี่ฮะ ป๋าเลือกเป็น ปลาหมึกวาซาบิ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราให้ดูที่นี่นะฮะเนี่ยนี่คือปลาหมึกวาซาบินะครับกินแล้วมันจะกรุบๆหน่อยครับเนี่ย ข้าวนะ มันฉุนๆหน่อยอร่อยดีครับ ใกล้มันครับคือนี่คือก่อนของหวานจะเป็นอันนี้ล้างท้องก่อน ก็จะประมาณนี้วิธีกินก็ ตักข้าวต้มเข้าปาก จะร้อนนิดหน่อย แต่น้ำซุปคล่องคอมากครับ แล้วก็พอรู้สึกมันจืดไปก็ปลาหมึกตาม ประมาณนี้ครับกับเมนูนี้
จบจากของคาวไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของหวาน ซึ่งเราสั่งตัวนี้มา นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะ ซูมเข้าไปเลย มันชื่อว่าครีมดีบูเล่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีกิน นี่ช้อนนะ วิธีนะ มันจะแตกแล้ว
ข้างบนเป็นอะไรครับ
มันเป็นน้ำตาล น้ำตาลไหมอ่ะ เนี่ยแตกแล้วแตกแล้ว แล้วข้างล่างเป็นพุดดิ้ง ถึงเรียกพุดดิ้ง นะครีมดีบูเล่นะคะเดี๋ยวเราลองชิมนะ อันนี้น้ำตาล จกไปเลย ชิ้นๆ ก็จะเห็นว่า อันนี้คือเนื้อพุดดิ้ง แล้วข้างบนเป็นน้ำตาลไหม มันจะต้องหวานแน่ๆเลย งั้นเราชิมเลย คือนะ เนื้อเนี่ยมันจะแบบ พุดดิ้งแล้วก็เคี้ยวน้ำตาลไหมอ่ะ กรอบๆมันก็จะมีความแบบมัน นุ่มพุดดิ้งแล้วก็ หวานหวาน น้ำตาลข้างบน ก็อร่อยดีนะ
สักคำเขาอีกทุกคำมา
นี่อันนี้นี่พุดดิ้งนะ
พุดดิ้งเพียวๆ
พุดดิ้งอันนี้ชิมพุดดิ้งก่อน นะ
ค้างไว้ค้างไว้ ไม่เคยกิน
ลองกินก่อนอ่ะ พุดดิ้งอร่อย พุดดิ้งแบบเป็นนมอ่ะ ครีมอร่อยดี อันนี้กินต่อกินต่อกินต่อเลยแล้วกัน กินพร้อมกันเลย
นี่คือร้านชาการิกิ 432 นะครับ อยู่ที่ซอยสุขุมวิท 55 หรือซอยทองหล่อนั่นเอง ใครที่จะมากินก็มากินได้นะครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ย รับออเดอร์สุดท้ายประมาณ 5 ทุ่ม แล้วก็ปิดประมาณตี 1ครับผม สำหรับเมนูที่ให้ดูก็ประมาณนี้แหละครับ อร่อยมากทุกเมนูเลย มีโอกาสอย่าลืมมาลองกันนะครับ สวัสดีครับ